สวัสดีครับวันนี้กลับมาเจอกับผมกัน Gunnie Mysatic ในเกม Super Starfish กันนั่นเองนะครับ เย้ ผ่านช่วงสงกรานต์ไปแล้วเป็นไงกันบ้างเอ่ย สาดน้ำกันสนุกไหม <laughs> จากคลิปสงกรานต์เล่นสงกรานต์ล่าสุดก็คือ ที่อัพไปเป็นคลิปสั้นเนาะ ผม โดนปะแป้งจนเลอะมายันคอเลยครับ <laughs> คือ กิจกรรมปะแป้งนี่คือชอบที่สุดเลยปะแป้งผู้ <laughs> ชอบที่สุด แน่นอนแหละความฝันกระเทยหลายๆคนเนาะความฝันลูกสาวหลายๆคนแหละ เพราะการปะแป้งผู้เนี่ย ลูกสาวหลายๆคนคงชอบอยู่แล้วเนาะ ว่ากันไม่ได้เนาะใช่ไหม โอเค ไปไกลละกลับมา ไปไกล <laughs> วันนี้นะครับเราจะมาเล่น สัตว์น้ำตัวใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับ จริงๆอ่ะสัตว์น้ำที่ค้างใหม่เนี่ยตอนนี้เนี่ยเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับเป็นพวกตระกูลหมึกนั่นเอง และตัวใหม่ที่เราจะเล่นก็คือ น้องปลาดาวตัวนี้นั่นเองนะครับก็คือ ปลาดาวทรายใต้นะครับ นี่ ผมไม่ได้คิดเองนะผมแปลจาก Google แปลภาษา ถ้าใครมีความรู้เนี่ยสามารถชื่อที่แท้จริงของน้องได้นะครับ <laughs> ถ้าใครมีความรู้เนาะ ปลาดาวทรายใต้ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า ลีโอ ลีโอหรือลีโอเนี่ยผมว่าน่าจะลีโอนะ โอเคมีแหลกเล็กน้อยนะทุกคนแหลกเล็กน้อยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าว่า gameplay เนี่ย น้องลีโอหรือปลาดาวทรายใต้นะครับจะสวยขนาดไหนไปดูกันเลย ปลาดาวตาเดียวด้วยนะทุกคนดูดิตาเดียวเดียว แล้วคือตรงเกลียวห้าแฉกน้องอ่ะ มันคือมันหมุนด้วยนะ มันหมุนด้วยอ่ะ นี่คือ กิมมิคเล็กๆด้วยเนาะ คือน่ารักดีอ่ะผมชอบ โอ้เข้าโซนนี้เลยเหรอ เข้าโซนหลบยากๆก่อนเลยเหรอ โอเคไปเรื่อยๆเลย ช่วงนี้นี่คือผมจะ burning out ง่ายหน่อยก็คือ burning out เนี่ยเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับ burning out มันคืออะไร burning out เนี่ยก็คือ จะเป็นอาการของคนแบบคนหมดไฟง่ายอะทุกคน หมดไฟง่ายซึ่งผมเป็นหนึ่งในนั้น คือแบบเวลาจะทำคลิปแต่ละทีอะไรทีอย่างเงี้ยคือแบบคาดหวังอยู่แล้วผมก็แอบคาดหวังเล็กๆว่ามันจะต้องมีคนดูบ้าง มันจะต้องมีคนดูบ้างแบบไม่ถึงร้อยไม่ถึงพันก็อาจเป็นหลักสิบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ คือบางทีเขาไม่ได้คาดหวัง พูดยังไม่ทันหาคำเอง บางทีผมก็มีความคาดหวังอยู่เหมือนกันว่าแบบ จะได้ยอดวิวเยอะไหมวะจะได้ยอดวิวเยอะไหมอะอะไรเงี้ย ก็คือแบบ ผมตื่นเต้นมากเลยนะทุกๆครั้งที่ปล่อยคลิปไปเนี่ย เอ้ย อย่าเพิ่งใจแต่ตอนนี้ ผมตื่นเต้นทุกๆครั้งเลยนะที่ผมปล่อยคลิปใหม่เนี่ยตื่นเต้นทุกครั้งเลย คือเลยแบบ แล้วก็เหมือนแบบ มันเอาเพื่อเข้าใจอารมณ์แบบว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวไหมทุกคน เหมือนแบบ ถ้าเรายิ่งดังเนี่ย คลิปเรายิ่งเป็นที่รู้จักเนี่ยแล้วก็ถ้าตัวเราเนี่ยยิ่งดังมันก็จะยิ่งแบบคนคาดหวังกับเราเยอะเพราะว่าแบบ คาดหวังกับเราเยอะมากๆ แล้ว มันทำให้เรารู้สึกแบบกดดัน รู้สึกกดดันเลย แต่นี่คือผมยังไม่ดังเลยนะ ยอดซับผมไม่พอมีแค่248เกือบ50เกือบ250ซับ มันยังกดดันเลยอะเพราะว่ายูทูบเบอร์สตรีมเมอร์ชาวไทยอะ โอกาสรอดเพียงอยู่รอดมาได้อะแค่ 1% เท่านั้นเองนะทุกคน แค่ 1% จริงๆแล้วเราก็แบบโอ้โห อยากเป็นคนใน 1% นั้นจังเลยอ่ะว่าแบบ ถ้าเป็น1ในเปอร์เซ็นต์นั้นได้คือมันจะเป็น โคตรของโคตรของโคตรความภาคภูมิใจของเราเลยอ่ะ แล้วดู เวลาผมเขี่ยเขี่ยเขี่ย หันจอไปไปมามาเนี่ย หันตัวน้องหันไปหันมาเนี่ย เหมือนแบบ เหมือนล้อรถยนต์เลยอะ เหมือนล้อรถจักรยานยนต์เลยอะ นี่ไหนนี่นี่ โอ้ตอนโซนนี้น่าจะเล่นไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> อุปสรรคขวางเยอะ ดูนะทุกคนนี่ อุ๊ยนั่นไงเล่นติดเล่นไปหน่อยตายเลย ทุกคนน่าจะเห็นอยู่แล้วนะตัวน้องมันจะเกลียวเกลียวไปเกลียวมาแล้วก็ แล้วถ้าเราหยุดเคลื่อนหยุดควบคุมน้อง หยุดคุมน้องอ่ะ หยุดเคลื่อนที่น้องอ่ะน้องก็ตัวน้องก็จะหมุนเกลียวด้วยนะระหว่างคลิปผม อ่านนี้ให้ดูแล้วเนาะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ก็ มาลองเสี่ยงทายตรงนี้กันหน่อยดีกว่า ป้าม เสี่ยงทายตรงนี้หน่อยดีกว่า ขอได้ตรงกลาง ขอได้ตรงกลางนะ นะ ตรงกลางนะ นะ น้องนะ นะ สาธุ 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 เย้ ได้ตรงกลางทุกคน ได้อะไรอ่ะ ได้อะไร ได้อะไร เอ๊ะ สีม่วงนี่คืออะไรอ่ะทุกคน หอยทองแน่นอน โอ้ย ผมเพิ่งเจอไอ้นี่นะเนี่ย บุ๋ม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  <laughs> ชอบอ่ะ มันเหมือนฟองสบู่เลยอ่ะ บุ๋มบุ๋มบุ๋ม อ้าว กลับไปก่อนซะแล้ว อุ้ย เฮ้ย ได้พืชน้ำประดับตกแต่งบ้านนะทุกคน โอ้ย ได้เกือบ 8,000 เลย ได้พืชประดับน้ำมา2ต้น ก็โอเค ถือว่าแลกได้กันได้อยู่เนาะกับเพชรเขี้ยวดวงจันทร์ที่เราเสียไปเนาะ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการเล่นน้องลีโอกับ ลีโอปลาดาวทรายใต้นะครับผม น้องสวยกันไหมเอ่ย มีความน่ารักยังไง หรือถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมกัน Gunnie Mysatic กันเยอะๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปุ๊บปุ๊บ บ๊ายบุย